พอได้ทายโดนแล้วสวัสดีครับ อะไรเนี่ย ชุดทำอะไรนี่
ชุดทำใหม่ค่ะ เอาชุดยาวมาตัดเป็นชุดสั้นค่ะ
อ๋อ ชุดใครนี่
แล้วก็เพิ่มรางนี่ไงค่ะนางเอก
อ๋อ ชุดน้องลูกกอล์ฟ
สาวลูกกอล์ฟนี่ไง
น้องเอกสาวดาวยั่ว
มายืนเฝ้าอยู่ค่ะ
มายืนเฝ้าชุดเขาเอาชุดมาเขามาเอาชุดมาชำแหละไหมเต
นางเอกสาวลูกกอล์ฟ
เอาสูทมาตัดเพอว่า
ใช่แบบนี้ค่ะ
มีแต่สูทยาว
อืม
อืม
ก็มาทำเป็นกระโปรงสั้นเนาะสาวลำเพลิน
เตงเดี๋ยวเขาเอารูปชุดใหม่ให้พี่ไอดูก่อนนะ
ได้ไหมได้หรือยังนี่ไง
ได้
เนาะ
เพราะว่าชุด
โอเค
ชุดเรายังใช้ได้อยู่แล้วก็มาตัดออก
อะไรกัน ค่ะ
เพราะว่าชุดใหม่ก็ไม่น่าจะทัน
แม่นเสียดายบ่ตัดออกจั่งซี้
เก็บมันให้
เสียดายเฮ็ดหยังเราก็เอามาใช้ประโยชน์
เนี่ยเห็นไหมพี่ปาพูดมาหนูเลยเรา
กันนั่นล่ะ
เพราะว่าอยู่เราจะอยู่ที่นี่อีกนาน
ชุดเราเราก็ต้องใช้ใช่มันเป็น มันเป็นชุดที่เราซื้อมาใช้
ยังเหลืออีกชุดหนึ่งตัดใจ
เอาแต่ว่าอั่น
เนอะเราต้อง
อยู่
แม่ติ๋มมาอยู่นี่แล้วก็มาแต่ตัดออก
ไปซื้อมาเอง
ยังเหลืออีกชุดหนึ่งทำใจอยู่
ใช่
แม่นบ่
เขาบอกเลยว่าไม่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 ต้องเสียดายนะเพราะ
ชุด ชุดสีแดงอ่ะ
เราต้องใช้นะเราซื้อมาใช้อยู่แล้ว
แม่น
ชุดสีแดงผ้าเพชรนะกำลังทำใจอยู่
เอาก็ต่อคืนเดะล่ะยาม อั่น อยากใช้คือก็ต่อคืนเดะ
เสร็จแล้วไง
ขอบคุณค่ะ
เสร็จแล้ว
โบโบโบรักสีดำตลอด
อันนี้เอาอันนี้มันเหลือใช่ไหม
อันนี้คือชิ้นส่วนมันค่ะ
ชิ้นส่วนเราก็ใช้ใช้ประโยชน์ได้ไหม
นี่ไง ใช้ได้เนี่ยก็
จะเอามาทำโบ
เอามาปะ
เอานี่มาแปะไง
แล้วก็อันเนี้ยเป็นแขนเป็นอะไรได้นะตรงอย่างนี้นะ
เอามาทำโบตรงนั้น
ใช่นี่มันก็จะทับลง
โบริชิ
ใช่ เออ ผ่าเหลือตั้งหลายเห็นบ่
อืมก็
เก็บมันให้ พี่ไอ
อ๋อนี่แมันบ่ที่ตัดออกมามาอั่นเย็บใส่นี่แม่นบ่นี่
ใช่ พี่ไอไปตัดมาแปะ
เออตัดมาแปะไง
เออ ดีไซน์เอา อืม
สุดสีเขียว ถ้าอยู่พี่ไอร้อยตัด
ร้อยตัดส่วนนี้ตัดตอนหนาเลยว่างเราก็หนีไปเลย
แล้วบัดนี้ก็เฮ็ดเฮ็ดหางใส่อีกแม่นบ่อ้ายบัดนี้
แมนชุดเขียนเราทำมาแต่อันนี้เราเราทำโบใช่ไหม
อันนี้ว่าจะเฮ็ดโบ
หางเราจะเอาสีอะไรใส่สีสีม่วงเหรอ
แมนเฮดโบซื่อๆนี่ไงโบ
ไม่จริง ๆ มันมีโบสีน้ำเงินมา
มันมีโบแต่โบสีน้ำเงิน
แต่มันมันเป็นคนละสีแหมแม่มันเป็น
มันบ่เข้า
อืม
คนละสีกับอันกับชุดนี่
มันบ่เข้า
นะอ๋อ
เห็นไหมพี่เบา
มันบ่เข้ากัน
ก็เลยเอาพาเหลือเฮ็ด
อืม พานางเอกใหม่มา เอาชุดมาแรปนะครับ
เก็บมันให้ฮ่า
ว่าสับ่ได้ถ่ายคลิปโดนล่ะ
ฮ่า
บ่แม่นบ่แม่นแฟนคลับทำหาหรอบ่บ่ได้ถ่าย
ประมาณ ถามอยู่มีแต่ไลฟ์สดซื่อๆ
เออ
เอ๊ะเดี๋ยวเขาเอารูปชุดใหม่ให้พี่ไอดูก่อน
นี่
เดี๋ยวเขาจะเอารูปชุดที่ตัดมาใหม่ให้พี่ไอดูว่ามันแก้ได้ไหมครับอุ้ยสีปากเนาะสีส้มอีก
อันนี้ให้เป็นโบ
ใช่ค่ะทำ เป็นโบใช่
ออกไปตอนไหนบอกด้วยนะ
ชุดหมอลำฉันแรกแต่จะได้ใส่ไป
อยู่หน้าทีวีเดินออกมาหน้าทีวี
อุ๊ยอย่าฟ้าว จะค่อยแล้วก่อน
ว่าฉันไปหาเบิ่งอันสีผ้าใหม่ก่อน
มีไหม เหรอ เอาเอาสีไหมใช่สีมาอนาโพด
เนาะ
แมน
ไปหาซื้อ
เป็นผ้ากับ
มันใส่ผ้ามาจากเมตรวะ
อยู่อยู่ช่องแรกใต้ทีวี
ผ้าเหรอ
อยากได้กำมะหยี่นะจริง ๆ อ่ะ
ใช่กำมะหยี่ก็ได้ เอากำมะหยี่ไม่ยืดนะ
เออ
ก็ใช้ประมาณเสื้อก็ประมาณ
อันนี้เสียจังเสียเมตรเท่าใดบุนี่
หนึ่งสองเมตรแมนประมาณสองประมาณประมาณสี่เมตรก็ได้
สี่เมตร
สี่เมตรนะใช่เพราะเสื้อกางเกงผ้าอีกไม่ใช่เหรอ
เราจะไปหาเบิ่ง ผ้ามัดอีก
อืมผ้ามัดอีก ก็สี่เมตรห้าเมตรนะประมาณนี้
สิเอามาเผื่อแล้วเนาะ
แมนซื้อมาเผื่อเลยค่ะ
นี่นี่
ใส่ใจ
อันเขาส่งรูปมามือสิส่งแล้ว
เออเออเออสวยได้อยู่
ตรงนี้
อันนี้ร้านไหนนี่
มองนี่
อุ้ยสวยจัง
ร้านที่หนูตัดชุดนี้หนูตัดร้านนี้ทุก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 ชุดเลย
อืม
อันนี้จะเปลี่ยนเป็นสีชมพูเหรอ
คือหนูอยากเปลี่ยนเป็นสีชมพู แต่ว่าเขาเจ้าสิส่งมาแล้วหนูก็เลยย้านบ่ทันหนูก็เลยว่าก็สั่นก็ส่งชุดมาแล้วก็ส่งผ้าเพื่อมาให้หนูแหน่หนูสิไปแก้เอาหนูเลยถามพี่ไอว่าตรงนี้มันแก้ได้ไหม
อืม ได้
แล้วหม้องนี้หนูสิตัดผ้าสีเนื้อออก
เออ
ก็แหวกไปเลยสิคะ
ใช่ ก็ปล่อยเลย
นั่นล่ะ
แหวกจะถึงสะดือไปเลยค่ะ
ได้อยู่ใช่ไหม
ได้
ได้
หนูหนูบอกให้เขาเจ้าส่งผ้าเหลือมาให้หนูอีกอยู่
ได้ ได้ให้ก็ส่งผ้าเหลือมาด้วย
อันนี้คือโลงชุดนะครับ อันนี้นี่ยังนี่ผ่าผ่าเหลี่ยมผู้ใดนี่เพชรตะไคร้
ชุดหมอลำสิบชุดค่ะ ตัดชุดหมอลำขึ้น โชว์ค่ะ
ขึ้นโชว์เพลงอันนั้นเหรอ มหกรรมลำเพลินน่ะเหรอ
ใช่ค่ะ
ฉัน ฉันต้องได้ใส่พร้อมมันบ่นี่
เอาหนูก็ต้องได้ใส่ตัวนี้
มันก็สิได้ใส่ตัวเนาะ
อืมอุ้ย
ได้ใส่
อุ้ยสวยนะนี่เป็นผ้าตะข่าย
ได้ไงชุดผู้หญิง
เม็ดละแพงเด้นี่พี่น้อง
อ๋อเป็นอันนี้บ่
สองพันค่ะ
เม็ดหนึ่งสองพันเหรอป๊าด
อันนี้เขาสิไปใส่ประโยชน์หยังบ่
ปื๊ดสวยอ่ะ
ก็เราไว้ใส่ชุดสีอื่น ถ้าเรามีสีน้ำเงินไง
คือใส่แบบใส่แบบ bodysuit เลยก็ได้นะเนี่ย
มันคนละสีกับสีชุดเนาะ
มันก็เข้ากันเด้
แม่นแต่เขาส่งมาไง
อืมก็บอกเข้าใจสร้าง
แล้วก็ตัดใหม่ เก่งเนาะตัดสุดก็เป็น
อ่ะมันก็ต้องเก็บสิพี่เปาอืม
สนิทแบบพอดี พอดี พอดีมาก <laughs> แล้วอันนี้เอาคิดตันเก่าจากชุดชุดนี้สามปีแล้วนะคิดตันนะ
อืม เหรอเปลี่ยนใหม่สิข้างหน้าเอาเม็ดใหม่ใส่
เดี๋ยวคุณหลามีเวลาก่อนอย่างว่าท่าน
แล้วก็เฮ็ดอันนี้แล้วก็เฮ็ดซุ้มอีก
อืมบอกให้ทำสุ่ม
ซุ้ม ซุ้มแล้วก็ต้องไป
ได้ก็
นี่
ซื้อ
ถ้าสมมติว่าหนูว่าสิบอกพี่ไอว่าเราเฮ็ดตุ่มอีกอันหนึ่งบ่
ได้ทำ
มันต้องมีซุ้มเดะ
แบบว่า
สีม่วง
เพราะว่าหนูอะออกสามห้าเจ็ดเก้าหนูออกหนูออกสี่ฉากแม่นบ่แต่ว่าหนูมีชุดอยู่สามชุด
อืม
เผื่อฉากแรกหนูก็จะใส่สุ่มเผื่อฉากสองหนูก็จะเปลี่ยนใส่โบว์จั่งซี้แหม
อืม อืม เพราะว่าได้เราก็เราไม่ได้ทำตุ่มติดตัวอยู่แล้ว เราแยกต่างหากเราถอดได้
ฉันก็สิไปเอาชุดชุดเก่าอยู่เรือนมาใส่อยู่บ่รู้ว่าสิใส่ได้บ่สีฟ้า
บ่ซั้นพี่ไอซ์ อั่น ถ้าพี่ไอซ์ได้ไปพี่ไอซ์ซื้อมาให้โลดเด้อ แล้วพี่ไอซ์ค่อยบอกกับหนูว่าค่าใช้จ่ายเท่าใด
โอเค ได้ทำส่งหาหาสีม่วงเนาะเอ้าเขาตัดตรงอยู่บ่นะ
เฮ็ดเป็นลักษณะใดนี่ โบ
โบไง
สิทำโบเล็กๆ เพื่อมื้อใด อั่น อยากจะชิลชิล
อันนี้คือ
วันไหนฝนตกเหรอ
แม่น
วันไหนฝนตกก็เจอโบเหรอ
อ้ากรรไกรมาตัดผ้าง่ายดอกปึ๊บปึ๊บปึ๊บเป็นฝ้าครึ้มมาแล้วเดะพี่น้องพ้อกันในกลุ่มปิดเด้อมื้อแลง บัตรราคาห้าสิบเก้าบาท
แต่งตัวเป็นอะไรนะ
ใช่
เริ่มเฮ็ดคลิป ทีแรกเราก็ต้องเฮ็ดแปดนาทีเลยบ่
ไม่รู้ที่ถ่ายสิบนาทีครึ่ง
ไม่บอสบอกหนูว่าคลิป ถ้ายังไม่ถึงสี่พันน่ะ ให้เอาให้ ให้ถ่ายสามถึงห้านาทีก่อน ถ้าสี่พันแล้วค่อย
ใช้สั้นๆไปก็ได้ ค่อยค่อย
ถ้าสี่พันแล้วค่อยแปดขึ้น
อืม มันได้วางโฆษณาได้หลายเดะพวกเราพี่สิบสิบนาที
แม่นบ่ตั้งแต่คลิปแรกเลยบ่
บ่หมายถึงว่าหลังจากสร้างรายได้แล้วก็แม่น
เกิดรายได้แล้วแม่นบ่อ๋อ เพราะว่า
พยายามให้สิบมาโลดมันจั่งยิ่งเราคลิปคลิปประมาณสิบพอดี
เพราะว่าบอส บอสบอกหนูว่าตอน อั่น ช่วงแรก คลิปแรกแรกที่ยังบ่ทันได้เปิดรายได้ก็ลงสาม
อืม
สามถึงห้าอย่าเกินนี้
แม่นแม่นสั้นสั้นคลิปใดที่ได้วิวหลายหลายก็เสียดายอยู่เดะ
อืม
เนาะ มันสร้างรายได้บ่ทันได้
อีหลี
ฝากช่องน้องสาวด้วยนะครับ
เก้าร้อยแล้วค่ะตอนนี้
ลูก ลูกกอล์ฟลำมื้อนี้ก็กายพันน่ะ
เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิพันแล้วล่ะ
กายพันสองพันพู้นล่ะ
อืมก็อย่าฝากว่าเราบ่ทันกดติดตามผู้ใดเด้อบ่ทันมีเวลาเข้าไปกด
ลูกกอล์ฟ ลูกกอล์ฟลำเพลิน Official
ลูกกอล์ฟลำเพลิน Official ค่ะ
นี่เป็นโบแล้ว
อืม
เฮ็ดจั่งใดจั่งได้เป็นโบ
นี่ไง
บัดนี้เอาบักนุ่นมายัดบัดนี้เฮ็ดเป็นหมอน
โอ้ย
เพิ่นเฮ็ดงานง่ายเนาะ
เขามืออาชีพเนาะ
ไม่เอาผ้าสีลุงว่ะผ้าสีลุงผ้าบางๆไหมไอ้ไหม
อืม
ใส่ให้มันยาวๆให้มันเป็นตัวอะไรนะตัวข้างล่าง
โรงงานตัดเย็บครับผม อืม อ๋อ
นี่ไงก็เป็นโบไง
เป็นโบว์แล้ว
ถึงบางอ้อกันหรือยัง
จึกจึกให้
เออ
เป็นโบว์สวยๆเราล่ะจินตนาการบ่ออกเนาะว่าสิเป็นอันนั้นอันนี้ คนที่เขาเป็นช่างเขาสิ
หนูก็คิดอยู่เอ้าจั่งใดจั่งสิเป็นโบ
มันสิเป็นโบจั่งใดบ่
โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวไปพ้อกันในคลิปหน้านะครับ นี่มันสิเป็นชุดละ เดี๋ยวติดตามว่าชุดสิออกมาเป็นแบบใดเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ลาไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายจ้า